ส่งทุกวันนะครับส่งทุกวันนะครับ ส่งทุกวันครับส่งทุกวันครับโอเค เดี๋ยวช่วยนางยกของก่อนนะ
ส่งจริงส่งจังนะครับนะ ลองดูมาตามมาดู
ตามมาดู จัดการให้ถ่ายหรือเปล่าตามมาดู
เมื่อวานนี้กล่องนี้แหละแกล้ง
นี่นะครับมีมีกล่องหลายขนาดหลายไซส์นะครับใส่ตามรูปลักษณ์นะครับผมใส่ตามรูปลักษณ์ลูกเล็กลูกเล็กจะใส่กล่องใหญ่ไม่ได้ ลูกเล็กก็ใส่กล่องเล็ก
ลูกเล็กใส่กล่องใหญ่ได้แต่ลูกใหญ่ใส่กล่องเล็กไม่ได้
อ่าโอเคเอาตามนั้นนะครับผม
มาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกันใช่ไหม
มาดูกัน
ถ่ายให้ป้าหน่อยเลยอันนี้เป็นคนส่ง
เนื้อล้วนสองโลจ้า รอพี่ไลน์แมนมารับนะคะได้ไหมคะใส่กล่องให้นะคะ น่ากินมากขายนานๆขายนานๆยั่วๆนานๆ <laughs> โอเค
ต่อครับ โทรจากร้านทุเรียนนะครับ ครับผมส่งงานเสร็จหรือยัง ไปไหมนิมิตใหม่ ส่งให้เขาไหมคลิปน่ะหรือส่งแต่รูป
ส่งแต่ภาพนิ่งแหละ
ของแท้ของแท้
นี่ไงสองโลกรอบนอกนุ่มในบอกอันนี้เลย
อืมดูถ่ายให้แล้วจะถ่ายอะไรอีกเลย
ไม่ใช่จ้า
เฉลิมพระเกียรติ
สวนหลวงรอเก้าครับ
เฉลิมพระเกียรติว้าวสวยงามเลยจ้า อันนี้ชั่งรวมกันสองโลนะจ๊ะแบ่งเป็นสองกล่องนะ
สวัสดีครับผม อ่า อันนี้นะครับ รอบ รอบบ่ายนะครับผม รอบบ่ายไป ไปแถว ทวีวัฒนานะครับ แถวทวีวัฒนาเขตวัฒนากรุงเทพนะครับผม กรุงเทพ โทรสั่งมาได้นะครับ โทรสั่งมาได้นะครับ ไกลๆส่งให้นะครับ ลูกค้าออกค่าส่งเองนะครับ เอ่อ ก่อนส่งเราก็จะเช็คเนื้อให้แบบนี้นะครับผม นี่ โอเค อันนี้ลูกค้ากรีดไปนะครับผม เดี๋ยวกรีดเสร็จแล้วก็จะใส่ถุงแล้วก็ รอพี่ไรเดอร์มารับนะครับผม โอเค พอไหม
โอเค ไปทวีพัฒนาสิบหกจ้า ขับรถดีๆนะคะ ส่งกับลูกค้านะคะทุเรียนหนึ่งลูก
ไอ้ไอ้พุทธมณฑล
พุทธมณฑลสายไหน อันนี้เขาเรียกสายไหน
ถ้าสารธรรมจะอยู่มันสายสองอ่ะพี่
สายสองพุทธมณฑลสายสองโอเค ขับรถดีๆนะคะ
ได้ครับผม ทุเรียนร้านนี้สดอร่อยมากครับ
นี่เอาไหมเอาไหม
ทุเรียนร้านนี้สดอร่อยมากครับ
นี่พ่อค้ากดถูกใจให้เหรอได้ ได้หลายเที่ยวได้ร้านนี้หลายเที่ยวแล้วเนาะ
ครับผม
จ้าเป็นลูกเป็นแพ็คก็มีจ้าสวยๆเลย เรียกเลยค่ะ
อันนี้มัน